สวัสดีครับมาพบกับ March Rider นะครับเราอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับแล้วเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่ วิหารคริสเตียนนะครับหรือว่าโบสถ์คริสต์นะครับที่เก่าแก่ครับอายุมากกว่า100 ปีนะครับ แล้วผมนะครับ March Rider จะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปได้เนี่ยเราต้องขออนุญาตทางฝ่ายสถานที่และเจ้าหน้าที่ที่นี่ก่อนครับถ้าได้รับ การอนุญาตนะครับก็สามารถเข้าไปด้านในได้ครับเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากๆครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่าข้างในมีอะไรแล้วก็เป็นสถานที่นมัสการของชาวคริสเตียนนะครับที่เราจะ นมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผม นะครับจะเห็นได้ไหมครับว่าด้านบนที่เขียนว่าวิหารคริสเตียนเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับแต่สมัยนั้นนะครับที่ภาษาอังกฤษ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะภาษาไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยครับการเขียนหรือว่าสะกดคำเนี่ยก็จะเป็นแบบยุคสมัยเก่านะครับนี่วิหารคริสเตียนด้านบนครับ
คิดรักเธอในแรกเราพบกัน ใจตรงกับใจ สายตาที่บอก คิดยืนยันแอบรักเมื่อวันก่อน เกิดเป็นความรัก ความรัก
สวัสดีครับเราก็อยู่ในคริสตจักรตรังนะครับตอนนี้ก็คือคริสตจักรที่วิหารคริสเตียนนะครับเป็นวิหารครบรอบ100 ปีนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ก็คือ105 ปีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์นี้เราอยู่กับอาจารย์ชัชวาลนะครับก็อาจารย์ก็เลยแบบขออนุญาตอาจารย์เพื่อที่มาเก็บภาพบรรยากาศของในโบสถ์หลังนี้ครับเป็นโบสถ์ที่ โหเก่าแก่มากครับอาจารย์มีอะไรแนะนำไหมครับที่ว่าโบสถ์หลังนี้
นี่ไง
อายุการ เขาเรียกว่าสร้างครับ100 ปีนี่โหเป็นอะไรที่แบบว่า
จ้ะ
มันควรอนุรักษ์แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยในที่เรานมัสการพระเจ้ากันนะครับ
ก็อยากจะบอกกับ คนทุกคนที่มีชีวิตและได้ยินได้ฟังว่าโบสถ์หลังนี้พิเศษกว่าอาคารทั่วๆไปคืออาคารนี้ไม่มีเสริมเหล็ก เป็นปูน
อืม
อิฐ
อิฐ
หนาหนึ่งดูหน้าต่างหนาประมาณ1
ครับ
ฟุตมั้ง เนี่ย
อืม
มาดูความหนาของกำแพง ไม่
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นี่หนานี่
อืม
ความหนาของ แล้วก็ กรมศิลป์เข้ามาเหรอกรมศิลป์ก็มาเข้ามาช่วย
หนาหนึ่งฟุต
เรา ปรับอากาศตัวนี้คือกรมศิลป์เข้ามาช่วยแต่เพดาน
อ๋อครอบให้สวยงาม
ได้ นี่นะ ครับส่วนเก้าอี้นี้เป็นไม่ใช่ของกรมศิลป์เป็นช่างของคริสเตียน คิดว่ายังมีชีวิตอยู่คนนี้
ที่ออกแบบ อืมสวย
ใช้ไม้เทียม
เยี่ยม
เดิมทีเดียวเป็นเก้าอี้หวาย
อืม
เก้าอี้หวายผมไม่มีแต่ในอาคารชั้น4ชั้นตรงนี้ยังมีตัวอย่างของเก้าอี้หวายอยู่ นะครับเก้าอี้หวายเป็นเก้าอี้ชุดแรกที่เรามาเจอ
อืม
เก้าอี้หวายเป็นรูรู
อืม
พอจะหาดูได้ใน
ที่นี่เราจะมีอะไรนะเปิดนมัสการประชุม
นมัสการทุกวัน
วันการวันพุธกับวันศุกร์
ทุกวันไหน
ก็นะเวลาปกติคือทุ่มครึ่งไปถึง3 ทุ่ม
ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่ม
ครับ ก็ประชุมอธิษฐานส่วนวันอาทิตย์เราจะเปิด 8:30 น.และครั้งดังรอบที่1คือ Sunday School จะเข้าตรงนี้หมด ประมาณ13กลุ่มหรือ13ชั้นครูระวีก็ชั้นละ2คนคนที่1ไม่ว่างก็มอบให้คนที่2
ก็จะมีอาคารข้างในที่มี
อืม
เรา
ขนาดอีกร้อย 1 ไร่ตรงนู้นอีก
ประชุมรวม ครับเราประชุมรวมตรงนี้ Sunday School สรรเสริญพระเจ้าด้วยเพลงถวายทรัพย์แล้วก็ทบทวนบทเรียนโดยการเรียกทีละชั้นทีละชั้นมีคำถามเขาให้เขาท่องข้อความจำ ชั้นละข้อชั้นละข้อตามที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาท่องเราก็มาประเมินเขารอบหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ แยกย้ายเข้าสู่ห้องเรียนในอาคาร4ชั้นนั้น
อืม
13ชั้น นี่คืออาคารหลังนี้ใช้
แล้วถ้านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เขามาค่ะอาจารย์
เขามาต้องติดต่อ
แล้วเขามาถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมาติดต่ออยากถ่ายข้างในแบบเราอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปรอบนอกนี้ไม่ต้องขออนุญาต
อ๋อไม่ต้องขอ
แต่ถ้ามาเป็นกลุ่มก็จะสะดวกกว่าเพราะว่า มีหนังสือติดต่อผ่านสำนักงานก็จัดบุคลากรให้
อ๋อ ก็จะมีคนมาแนะนำให้เรา
ปีหนึ่งก็มีกลุ่มนักเรียนโรงเรียนต่างๆพานักเรียนเข้ามาเป็นร้อยคนเข้ามานั่งแล้วก็เราวิดีโอ ขึ้นบนจอเขาเรียกอะไรนะ
อืม present
present ประวัติความเป็นมามีเจ้าหน้าที่ให้ทั้งสองคน
อ๋อก็ติดต่อได้
เขาเข้ามาโรงเรียนต่างๆเข้ามาหมุนรอบแต่ละปีหลายโรงเรียนครับถ้าทำหนังสือเข้ามาเราก็เปิดเป็นทางการให้
อืม โอเคครับขอบคุณ
ครับ และงานต่อไปก็ที่ตัวนี้ก็คือเราใช้เป็นสถานที่จัดพิธีมงคลสมรส
อ๋อเยี่ยมเลย
สำหรับคริสเตียนเท่านั้น
อืม
สามีหรือภรรยาที่เป็นคริสเตียนคนเดียวอาจารย์ที่โบสถ์ก็ไม่จัดให้ ไม่ทำไม่ประกอบพิธีให้นะครับ
อ๋อ
ครับ
และแขกที่เข้าคนที่เข้ามาจัดพิธีสมรสที่โบสถ์แล้วแต่ว่า เจ้าบ่าวเจ้าสาว จะมาดูสถานที่แล้วเขาจะเลือกสถานที่โบสถ์หลังนี้หรือจะเอาโบสถ์
อาคารอีกอาคารหนึ่ง
หลัง โน้น เพราะว่าจำนวนแขกที่เขาเชิญ
ครับ
ตรงนี้ประมาณ120คน
ประมาณ 120
อืม
ถ้าแขกมากกว่านั้นก็ต้องไป
อีกอาคารหนึ่งจุได้ประมาณเท่าไหร่คะ500
800ที่
800คน
ไม่เสริม
โอ้นี่เดี๋ยวเราไปดูไปถ่ายบรรยากาศนั้นกัน
800ที่ไม่เสริม ครับ ครับ
ครับโอเคขอบคุณอาจารย์ชัชวาลมาก
ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะค
โอเคครับ
นะครับขอบคุณ
ะสวัสดีค่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
แอบมองไปเจอฉับพลันนั้นเธอกำมือมองสบสายตา เธอต้องอุราให้ฉันคิดรักเธอในแรกเราพบกันใจตรง